วันนี้ก็เป็นหนึ่งอีกภารกิจ ไป test skill กัน เพื่อเข้าสู่ระบบการดำน้ำของมูลที่ร่วมกตัญญู
ครับ
สู้ๆนะทำให้ได้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปงมศพงมของกลางกันในอนาคต คนเก่งของป๊าป๊า โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่มอ เกษตร โอเคป้า
ลบอยู่นะครับอันนี้ไม้นะไม้
แล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปโหลดของลงก่อน โหลดอุปกรณ์ลง พี่โก้ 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 คูโก้ คูโก้ สวัสดีครับโอ้ อุปกรณ์ลงครับ ตอนนี้เรากิน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ มันบดก่อน เติมพลัง เติมพลัง มากันเยอะแล้ว ทุ่ม หลายคนมากันเยอะ
เดี๋ยวขึ้นบนเลย
เสือสวัสดีพี่ทุเรียนอ่ะ
สวัสดีสวัสดีครับพี่
ทุเรียนอ่ะ
ทุเรียนอยู่ในตู้เย็นครับ
เมื่อกี้บอกกูอยู่ในรถ มันพูดสายแก
อยู่ในรถอยู่ในรถอยู่ในรถกูพูดเล่น ของไดสมุทรปราการนะครับ ไดปราการ
สภาพแต่ละคนเนี่ยพร้อมมากเลย
ดูทำไมวิ่งวิ่งยังไงกันก็ไม่รู้นะครับตอนนี้
ไม่ง่วงนอนก็นั่นนะอยู่ก็ไป
ตอนนี้สแตน เรียบร้อย ตอนนี้เราอยู่ที่สระว่ายน้ำของมอเกษตรนะครับ ได้เวลาไปลงชื่อกันแล้วนะ สวัสดีครับ
เพราะอย่างสมมติวันนี้เรามีชุดชุดส่วนตัวเรามาใช่ไหมเราเก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้ก่อน ส่วนที่เราไม่มีเรามาเบิกกองกลาง
ไม่มี
เฮ้ยโน่เร็ว
นะครับ
ไอ้เฮ่ไอ้เฮ่น้อยตายแล้ว สามโลกเลย สาวๆก่อนได้ใช่ไหม
โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สตาฟก็ ร่วมทำงานประชุมกัน นะครับ ตอนนี้ก็ฟรีสไตล์อยู่
จากไหนตัวหนึ่งไม่รู้
อ้าวไอ้เหี้ยนี่มาเลย
ผมก็หาอยู่ตัวหนึ่ง
เลิศ
ผมอยู่ดีๆอ่ะผมจำ
ทำอะไรอยู่คะ ทำอะไรอยู่คะ
เปิดเลย
แล้วทีนี้ไม่รู้เก็บตกเขาเมื่อไหร่เลยนะเลื่อนไป
เพราะผมมันมีเสื้อสองตัว
อันนี้ก็ อดีตพี่เอกพบหนึ่งสามนะครับหรือเป็นนครสามแปดนะครับ
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชครับมาแล้วแม่งานแม่งาน แม่งานใหญ่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่ระหว่างจัดเตรียมอุปกรณ์คุยอุปกรณ์กันอยู่นะครับ อ พอถึงเวลาฝึกแล้วเราอาจจะไม่ได้ ถ่ายทำนะครับยังไงแล้ว เดี๋ยวให้คุยนะครับ ทุกคนอยู่ระหว่างเตรียมอุปกรณ์ กันนะครับวันนี้มีมาหลายเขตนะ เหนือใต้ชน มากันหมดเลยนครปฐมปริมณฑล สวยงาม สู้ๆนะหมามิ คนเก่ง ตอนนี้เราต้องขึ้นไป ขึ้นสแตนแล้วนะครับเดี๋ยวอาจจะไม่ได้ เปิดกล้องดูละ เพราะเตรียมตัว กันนะครับตอนนี้ ตอนนี้เราก็ ขึ้นมาบนสแตนแล้วครับ เพื่อรอ อาจจะเป็น พิธีเปิด ก็นั่งกันเป็นคิวแถวเรียบร้อยครับ เหมือนกับจะเริ่มเปิด เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยตอนนี้ก็ชัดภาพชัดภาพกันทุกๆคน ดำน้ำมาเคยู ดำน้ำมาเคยู เราอยู่ระหว่างแบ่งกลุ่มนะครับผมอยู่ กลุ่มที่หนึ่ง นะครับ กลุ่มหนึ่งก็ประมาณ ผมอยู่กลุ่มหนึ่งนะ ยังอยู่กลุ่มสองกลุ่มสามสามกลุ่มนะครับ ไปประกอบชุดนะครับเรียบร้อย รับหน้าที่เป็น คนแรก ไม่ไหวไม่ไหวปวดหัวเลย เดี๋ยวไปเจอกันครับ เราจะไปเช็คนะครับเช็ค หมดไปหนึ่งครึ่งวันแล้วนะครึ่งวันตอนนี้พักกินข้าวครับ ตอน skill อะไรก็ยังน้อยๆหน่อยเดี๋ยว เราทานข้าวครับก็ จะมี ข้าวกระเพรากับ
หมูกระเทียม
หมูกระเทียม
วิญญาณวิญญาณกะเพรา
ครับ
มันช่วงนี้กะเพราแพง
พวกพี่ๆก็ พักตามอัธยาศัยทานข้าวกัน พี่หนึ่งก็มานะพี่หนึ่งพี่หนึ่งก็มาช่วยอยู่ เช้าได้หมดเนาะ
ครึ่งเช้าเลยนี่บ่ายแล้ว
บ่ายแล้วโอเค
กว่าจะได้ปล่อย
เป็นห่วงอยู่เป็นห่วงอยู่ว่าได้ไหม
สบายมาก
โอเคสุดยอด
แต่พี่ไม่บอกว่าเดี๋ยวเจอกู้ภัยตายหมดไอ้พวกเก่ง
<laughs>
เขาเตือนไว้
โอเคตอนนี้เราก็ยังพักกันอยู่นะครับพักกันอยู่ พี่หนึ่งพี่หนึ่งมาเป็นกำลังใจให้ กับ น้องๆมา จบไปแล้วโอเควันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้ดีครับ
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
และตอนนี้ฝนตกมืดเลย
แต่ตอนนี้ฝนตกฝนตกหนักมากนะครับยังน่าจะยังกลับกันไม่ได้
เรากินข้าวเย็นท่ามกลางสายฝนกันก่อน
สุดยอดครับมีข้าวนะครับแล้วก็
ต้องต้องรีบกินเพราะว่าเดี๋ยวกลายเป็นข้าวต้ม
<laughs> โอเค ทุกคนก็ happy นะครบกันหมดผ่านกันหมดเกือบทุกคน สุดยอดนะครับ ยอดมากช่วยๆกัน ฝนตกหนักมากครับฝนตกหนักมากๆเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนนะ สุดยอดนะสุดยอด โอเควันนี้เรา ออกเช้าหน่อยจริงๆเขานัด
จริงๆวันเนี้ยต้องไปถึงอ่ะตีห้าแต่ว่าเนื่องจากเป็นวันเลือกตั้งแล้วแล้วเมื่อคืนก็ฝนตกหนักเป็นพายุเลยเขาก็เลยบอกว่า งั้นก็ให้สิทธิ์คนไปเลือกตั้งก่อนแล้วก็มานัดเจอกันตอนเก้าโมงครึ่งช้าสุด
อืม
ใครสายกว่าเก้าโมงก็จะโดนทำโทษไปทีนี้
อือ อือฮึ
เมื่อวานเราก็เลยตัดสินใจว่าฝึกเสร็จเราก็สอบสมรรถภาพร่างกายโดยการวิ่ง
อือฮึ
กลางสายฝนอย่างหนัก
หนักมากหนักมากยอมรับเลยว่าโหโหด
วิ่งกลางสายฝนกันไปเลย ถ้าใครจำได้วันนี้ก็คือแบบเป็นวันที่พายุฟ้าลงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
วันนี้เราก็เลยได้สิทธิ์ตื่นสายหน่อยนึง เออ แต่ว่าเราก็จะไปถึงที่สะแปดโมง
เดี๋ยวเราไปเติมมันก่อนนะไปเติมมันแล้วเดี๋ยว ไปที่สระ มอเกษตร โอ้แต่วันนี้ดีนะดูหมอกลงแบบสวยอะ หมอกหรือควัน น่าจะเป็นหมอกเพราะฝนมันตกหนักอะเนาะ แล้ววันนี้วันที่สอง
เจ็บคอแล้ว
ไป เจ็บคอแล้วพร้อมเลย มากันเยอะแล้วนะ ถึงแล้วนะครับ ก็บรรยากาศวันนี้สดชื่น <laughs> ไม่รู้ว่าแดดจะออกฝนจะตกหนักๆอีกไหมนะครับ ก็วันนี้มาจะ เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อน เนี่ยนางเปลี่ยนละ เปลี่ยนตรงนี้เลยน่ารักมาก พร้อมไหม
พร้อม
โอ้โห <laughs> เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดนะครับเปลี่ยนชุดภาพบรรยากาศโดยรวมนะครับตอนเช้าแปดโมงกว่าๆ วันนี้วันที่สองนะแล้วก็มีการเปลี่ยนชุด เปลี่ยนเสื้อนะครับให้เป็นสีเดียวกันเป็นแนวทางเดียวกันทั้งหมดนะ
จะมีกันในป่า
นี่ก็พี่เขาก็ขึ้นไปนั่งงานข้างบนแล้ว อยู่ระหว่าง น่าจะครบ อาจจะมีขาด มีคน บรรยากาศโดยรวมๆนะครับตอนเช้าแดดแรงนี่ก็ เริ่มทยอยทยอยขึ้นมา ทานอาหารเช้ากัน ยอดครับ นะครับ มาช้ามาช้าเอานิดนึงนิดนึงนิดนึงนะครับ ผมได้หนึ่ง มีได้เท่าไหร่ มีได้สอง โอ้สุดยอดนะครับเดี๋ยว จะมีการเป็น Rescue นะครับกับอ่า Recovery นะครับ ผมไม่รู้จะได้ไปอันไหนก่อน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะทำกันได้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ทุกคนครับคึกครื้นน่าดู สนุกสนานกันครับครับทีมเรา สุดยอด เพื่ออะไรเนี่ย โอ้โห นี่นะครับกลุ่มที่หนึ่งนะครับกลุ่มที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะไป Rescue ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไป Rescue นะครับก็มีพี่ๆหลายคนอยู่ด้านหลังหมดเลยน่าจะทำกันได้หมด เดี๋ยวเราไปหน้างานกันนะครับเริ่ม Rescue แล้วนะครับ ตอนนี้มีเริ่ม Rescue กันแล้วเดี๋ยว ผมขอตัวไป Rescue ก่อนนะ สวัสดีครับสวัสดีช่วงบ่าย ตอนนี้เวลาก็ประมาณบ่ายโมงสี่สิบสี่ ก็ เพิ่งเพิ่งเสร็จนะครับเกี่ยวกับการ Recovery กับ ทำ skill Rescue ใต้น้ำ ขึ้นสู่ผิวน้ำนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เกือบบ่ายสองแล้วอ่ะมันเลยเวลามานานการทานข้าวนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเราไปทานข้าวกัน พวกพี่ๆเพื่อนๆก็ ทานข้าวกันแล้วครับ สนุกมากนะวันนี้สนุกมาก สุดยอดครับสุดยอด ตอนนี้เราเดี๋ยวเราจะเดินไปที่สแตน เหมือนเดิมนะครับ แต่ตอน ตอนที่ทำ skill กันก็ไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่าเป็นการเรียนนะ เราจะไม่มุ่งในการถ่าย ที่ทานข้าวกันนะครับอร่อยไหมพี่ พี่ทานข้าวทานกันนะครับ แตงโม เป็นไงตาลน้องเป็นไง
น้องเก่งมากค่ะ
เฮ้ย
จริงๆน้องเก่ง
จริงมาอย่าอย่ามาอวยกันนะอย่าอวย
ไม่อวยไม่อวยน้องเก่ง
สุดยอด ไงครับพี่ยูทูบเบอร์
ร้อนมาก
ร้อนมากนะพี่นะ แต่นักเรียนก็สู้ใจขาดเหมือนกันขอบคุณมากครับพี่ สุดยอดครับสุดยอด ครับพวกพี่ๆก็ทานข้าวกันนั้น ตอนนี้เริ่มรวมแล้วนะครับเรียกรวมแล้วตอนนี้ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองโมงครึ่ง เรียกรวมแล้ว ต่อครับภาคบ่ายภาคบ่ายต่อแล้ว
แดดน่าจะไม่ตก
ยอดครับตอนนี้นักเรียนก็พร้อมพร้อมแล้วพร้อมพร้อม ยอด ถึงภาคบ่ายแล้วภาคบ่ายตอนนี้มีอะไรวันนี้ ดูแล้ว
มีเรียนทฤษฎีครับมี มี ไอ ซี Incident Command แล้วก็ประเมินสถานการณ์ก่อนปฏิบัติงานแล้วก็
อือฮึ อือฮึ
ทีนี้ก็จะจัด organize แบ่งโซน
อือฮึ
โซน safe โซนไม่ปลอดภัยแล้วก็จัดทีม ลงไป ปฏิบัติครับ แล้วก็มีคนดูแลความปลอดภัยของทีมอีกทีหนึ่งของผู้ปฏิบัติงาน
โอเค ก็จะมีเขียวเหลืองแดง
ใช่
โอเค นะเดี๋ยวเรามาฟัง
บาย
กันนะครับ
เชิญครับเชิญครับ
ลุยกันต่อครับลุยกันต่อ ดีก็จัดไปแล้วนะครับสอง
พักเบรก
เอ่อเป็นทฤษฎี เกี่ยวกับ
วางแผน
การวางแผน ไอ ซี ไอ ซี เอส โอเคแล้วง่วงไหม
หยุดแล้วลมมาแล้ว
ลมมาลมมาแล้วครับตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างพักนะครับประมาณห้านาที เดี๋ยวอาจจะมี แผนให้ลอง ทำการวางแผนเกี่ยวกับ ไอ ซี เอส นะครับ
มันจะยิ่ง เป็นทุกกระบวนการที่แน่นอยู่บนกระดานของเรา
เราก็ใกล้ใกล้จะจบแล้วนะครับ
แล้วเดี๋ยวหลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วลงไปรับใบประกาศ
ก็ตอนนี้เดี๋ยวรอ
ก่อนนะครับก่อนที่จะทำอะไรต่อ
อีกเล็กน้อยนะครับม
นะครับเดี๋ยว พอผมีเรียกก็ทุกคนก็จะเดินตั้งแถวลงไปนะครับเอากลุ่มแรกก่อนใช่ไหมอ๋อกลุ่มแรกเพราะต้องทำ อ่าโอเค
จบแล้วจบแล้วนะครับเริ่มใกล้ใกล้หมดเวลาแล้วนะครับ
เก็บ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 ไว้เลยครับ ข้างล่างไม่เก็บครับข้างล่างเดี๋ยวถ่ายรูปใหม่ครับรับใหม่
เดี๋ยวทฤษฎีเรียบร้อย
ฝนจะตกแล้วนะครับ ขออนุญาตเร็วอีกนิดนึง
ครับจบแล้วจบแล้ว เป็นหนึ่งในทีมนักดำน้ำ อาร์ เค ยู ผู้หญิงคนที่สาม ของมูลนิธิร่วมกตัญญู เป็นคนที่สามเลยนะ โอ้โหทำได้มากเก่งมากครับ เก่งจริงๆยอมรับยอมรับ
นี่มึงจะบี้คุณหนูกูเหรอ
ยอด
ป่ะ
ไม่รู้อ่าจบแล้วนะครับ กับกิจกรรม ใต้น้ำ เป็นกิจกรรมของทางมูลนิธิร่วมกตัญญู
ใช่ค่ะ
ที่เราได้มาเป็นส่วนหนึ่งเป็นยังไงบ้างครับ
วันนี้ก็ มีความ เหนื่อยล้าจากเมื่อวานนิดหน่อยถามว่า สนุกครับก็ทำทำได้ทำได้ทุกอย่าง
ทำได้นะทุกอย่าง
ใช่ ก็มีเทรนเนอร์ด้วยแล้วก็มีพี่ๆดูแลดีมากถือว่า จำเลยครับได้ฝึกจริงๆก็จะได้เอาไว้ใช้ในสถานการณ์จริงเนาะ จะเก่งไปด้วยกันก็เดี๋ยวจะเอาความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปใช้นะครับ แล้วก็ช่วยเหลือคนอย่างดีที่สุดเนาะแล้วก็วันนี้เลิกแล้วก็ประมาณทุ่มหนึ่ง นะครับเราก็กำลังออกจากสระ แล้วก็ กลับบ้านกัน
นี่ อีกเรื่องหนึ่งคือ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเราต้อง ขอบคุณกับทาง พี่ๆของ ต้องขอบคุณมูลนิธิร่วมกตัญญูก่อน ที่เปิดโอกาส ให้เรา ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของในทีม ดำน้ำนะครับแล้วก็ ขอบคุณครูทุกๆท่าน แล้วก็ เจ้าหน้าที่
พี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงหน้าที่ส่วนกลางกับทุกๆคนเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งพี่ทั้งเพื่อนทั้งน้อง น่ารักกันทุกคนครับช่วยกัน ทำให้แบบดีมากๆครับแล้วก็ครูโก้นะครับน่ารัก ขอบพระคุณมากๆแล้วครูอีกหลายๆท่านนะครับครูวิทย์เอ่ยพี่ครูก้องนะ ที่ผมเพิ่งรู้จักนะครับเอาตรงๆผมเพิ่งรู้จักจริงๆก็ ต้องขอบคุณแล้วก็
ก็มี
ม
อาจารย์ที่เป็นทหาร
ี อ่าอีกท่านหนึ่งครับผมผมก็จำชื่อไม่ได้ต้องขอประทานอภัยอย่างสูงมากๆเลยแต่ทริปนี้ เป็นทริปมีความรู้มากๆครับเราสองคนก็เดี๋ยวจะเอาไปใช้แล้วก็ประยุกต์แล้วอย่าง ที่ลืมไม่ได้เลยคือพี่หนึ่งประการศูนย์ห้า ที่คอยผลักดันผมมาตั้งแต่ตอนนู้นเลย จนเหมือนกับอยากจะเลิกทำแล้วจริงๆเหมือนอยากจะเลิกทำนะในใจผมอะ เพราะมันเบื่อละ แต่พอ มี อีกหนึ่งคนเป็นแรงบันดาลใจผมผมก็เลยคิดว่า เออกลับมาทำดีกว่าแล้วเขาก็ทำกับผมด้วยแล้วเราก็จะทำไปด้วยกัน โอเคครับโม้เยอะละเดี๋ยวขอปิดคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับว่าเราสองคน อาจจะลงไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยหรือไปค้นหาของเป็นเคสแรกเดี๋ยวมาดูกันนะครั
กลับบ้านกั
บ กลับบ้านกัน
น